ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกๆวันมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันพบกับวันใหม่ และขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
ถ่ายคู่ได้นะครับ
ตุ๊กออกไป ฝาปากกาไปไหนเอ่ย
ปากกาอยู่ ครับ
โทษค่ะ เซ็นกันตรงไหนต้องหาที่เซ็นเองนะ เพราะมันเป็นผ้า
ค่ะเนี่ย ก้อยเขาเป็นแฟนของแรงบอกว่าแฟนแฟนแฟนก็แฟนไงก็เป็นแฟนคลับน้องบี้ไงทำป้ายไฟกันเขา
ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกๆวันมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันพบกับวันใหม่ และขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง